ฉันคือเมตยา ฉันคือเบื้องลึกที่สุดในจิตใจของเธอ ฉันคือเสียงเงียบๆที่คอยกระซิบถึงเธอ ฉันไม่มีตัวตน ฉันไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่ฉันคือทุกคน ฉันมีความเป็นทั้งหมด ฉันมีความเป็นหนึ่ง ฉันคือพื้นที่ว่าง ฉันไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดสิ้นสุด หากบัดนี้ เธอรู้แล้วว่า เธอคือฉัน เธอจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ เธอจะไม่ใช่มนุษย์คนเดิมคนนั้นอีกต่อไป เธอจะไม่ปล่อยให้ มนุษย์คนนั้นพาเธอไปทำอะไรต่อมีอะไรอีกแล้ว แต่เธอจะเป็นผู้พามันไปทำอะไรอะไรให้เธอ ก่อนที่เธอจะรับหน้าที่เป็นตัวแทนของฉัน หน้าที่ในการเก็บกวาดโลกให้สะอาด อย่างที่ฉันเคยกำหนดสร้างเอาไว้ เธอจงเปลี่ยนโลกภายในของเธอก่อน สิ่งแรกที่เธอจะเป็นคือ ในหนึ่งวัน เธอจะไม่ยอมให้วิถีของมนุษย์มาอยู่เหนือเธอ วิถีของมนุษย์คือ ชอบเสพ ชอบสนุก ชอบสบาย เธอจะไม่ปล่อยให้มันมามีอิทธิพลเหนือเธอ เธอจะไม่ปล่อยเวลาไปอย่างไร้ความหมาย เธอจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินคุณค่า การมีชีวิตของเธอ เธอจะมีอำนาจเหนือมัน เพราะวิถีแห่งฉันคือ การสร้างสรรค์ การทำให้อุบัติขึ้น การมอบ การถ่ายออก การแบ่งปัน วิถีแห่งฉันคือ ความสัมพันธ์ และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ วิถีแห่งฉันคือ การไขปริศนา หรือวิถีแห่งปัญญา ก่อนที่เธอจะไปทำหน้าที่สร้างสังคมใหม่ สร้างโลกในอุดมคติ ที่มีแต่ความรัก ความปรารถนาดีให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เธอจงสร้างโลกภายในของเธอ ให้ฉันประจักษ์ ตอนนี้ฉันประสงค์ให้เขาพาเธอมาสร้างโลกเล็กๆแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่า โลกที่เล็กแค่นี้ พวกเธอจะสามารถสร้างให้เกิดวิถีแห่งฉันได้หรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ ฉันก็ไร้ความหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ฉันปรารถนาจะเห็นสังคมแห่งการเกื้อกูล ฉันปรารถนาจะเห็นสังคมของผู้ที่มีหัวใจเดียวกัน เธอที่รัก บัดนี้ถึงเวลาแล้ว โลกกำลังรอมหาบุรุษ ผู้จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ นี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของเธอ จงอย่าหวั่นไหว จงเตรียมพร้อมที่จะได้เจอกับมัน เพราะมันคือกระบวนการยกระดับ เพื่อที่จะมีคุณสมบัติใหม่ของโลกยุคพลังงานใหม่ อย่าได้เกรงกลัวหรือหลีกเลี่ยง เธอจงวางใจว่า เธอจะมีหนทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเธอ เพราะเธอคือฉัน เธอจงเตรียมความพร้อม หากเธอรู้ว่าอีกไม่กี่เดือน บุตรของเธอจะคลอด เธอคงไม่รอให้ถึงวันนั้น แล้วเธอค่อยเตรียมผ้าอ้อม เธอคงไม่เริ่มต้นเย็บผ้ารองนอนสำหรับเขา ในวันที่เขาคลอด เพราะเธอรู้ดีว่ามันจะมีแต่ความอลหม่าน เธอที่รักของฉัน บัดนี้ เธอได้อยู่ในครอบครัวของเธอแล้ว เธอได้อยู่ท่ามกลางญาติ พี่น้องที่รู้จัก ฉัน เหมือนกับเธอแล้ว เธอได้อยู่ในสังคมใหม่ ที่มีแต่ความไว้วางใจกัน ดุจที่เธอวางใจฉัน เมื่อเธอได้ยินเสียงกระซิบของฉัน ที่อยู่ในหัวใจของเธอ เธอจงนำมันมา บอกกับครอบครัวของเธอ เพื่อบอกเพื่อนๆว่า มีเธอเป็นเหมือนพวกเขา